สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาพบกับ Arter News ข่าวนะครับล่าสุดนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับมีลุ้นนะครับได้กับ ตร.นะครับเนื่องจากมีอดีตตุลาการศาลปกครองนะครับนายช่างทองนะครับโอภาสศิริวิทย์นะครับ ได้ออกมาวิเคราะห์คดีนะครับของบิ๊กโจ๊กนะครับพูดง่ายว่า เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่า ทางอดีตตุลาการเนี่ยศาลปกครองเนี่ยนะครับก็คืออันนี้คือต้องดูตรงนี้ก่อนนะครับว่า เมื่อ มันจะมีประกาศนะครับของศาลปกครองนะครับว่าที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดมีมติคัดเลือกนะครับนายช่างทอง โอภาสศิริวิทย์นะครับตุลาการศาลปกครองสูงสุดไปดำรงตำแหน่งตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ นายประวิตรบุญเทียมตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองสูงสุดในฐานะโฆษกศาลปกครองนะครับเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2562 นะครับ ได้มีการประชุมใหญ่ ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดนะครับเพื่อคัดเลือกตุลาการในศาลปกครองสูงสุดนะครับไปดำรงตำแหน่งตุลาการ ศาลรัฐธรรมนูญนะครับเนื่องจาก มาตรา 200 นะครับของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับบัญญัติให้มีตุลาการศาลปกครองรัฐธรรมนูญที่ได้รับเลือกโดยที่ประชุมตุลาการศาลปกครองสูงสุดจำนวน2คนนะครับโดยรัฐธรรมนูญกำหนดว่า ต้องเป็นตุลาการในศาลปกครองสูงสุดซึ่งดำรงตำแหน่งไม่ต่ำกว่าตุลาการศาลปกครองสูงสุดมาแล้วไม่น้อยกว่า5ปีซึ่งในปัจจุบันมีตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ได้รับการคัดเลือกโดยที่ ประชุมใหญ่นะครับตุลาการในศาลปกครองสูงสุดอยู่แล้วจำนวน1คนจึงต้องคัดเลือกเพิ่มเติมอีก1คนทั้งนี้ในการประชุมใหญ่ ครั้งแรกนะครับเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2562 นะครับมีตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ที่มีมติ ที่มีสิทธิ์ได้รับคัดเลือก ให้ความยินยอมที่จะไปทำหน้าที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจึง ยังไม่สามารถคัดเลือกผู้ที่จะไปดำรงตำแหน่งตุลาการศาลปกครองรัฐธรรมนูญได้ที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุดจึงมีมติให้ส่งเรื่องให้คณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของตุลาการในศาลปกครองสูงสุดเพื่อให้ผู้ที่ดำรงตำแหน่ง ของตุลาการในศาลปกครองสูงสุด ที่สูงสุดไม่ต่ำกว่า 5 ปีมีสิทธิ์ที่ได้รับการคัดเลือกเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ตามมาตรา 200 นะครับวรรค 3 นะครับของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ที่บัญญัติให้ในกรณีจำเป็นอันไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ให้คณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจประกาศระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของตุลาการศาลปกครองสูงสุดที่กำหนดไว้ไม่น้อยกว่า 5 ปีได้แต่จะ ลดลงเหลือน้อยกว่า 2 ปีมิได้ และต่อมาคณะกรรมการสรรหาตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้มีมติให้ลดระยะเวลาการดำรงตำแหน่งของตุลาการศาลปกครองสูงสุดที่จะได้รับการคัดเลือกให้ไปดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจากไม่น้อยกว่า 5 ปีเป็นไม่น้อยกว่า 3 ปีทำให้ผู้ที่มีคุณสมบัติที่จะได้รับการคัดเลือกให้เป็นไปดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเพิ่มจากเดิมที่มีจำนวน 14 คนเป็น 25 คนผลการประชุมปรากฏว่ามีผู้ให้ความยินยอมที่จะไปดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจำนวน 1 คนคือนายช่างทองโอภาสศิริวิทย์ ตุลาการศาลปกครองสูงสุดที่ประชุมใหญ่ตุลาการในศาลปกครองสูงสุด จึงมีมติด้วยคะแนนเสียงเกินกว่าครึ่งหนึ่ง ของจำนวนตุลาการในศาลปกครองสูงสุดทั้งหมดคัดเลือกนายช่างทองโอภาสศิริวิทย์ ไปดำรงตำแหน่ง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งนี้สำนักงานศาลปกครองจะส่งชื่อของผู้ที่ได้รับการคัดเลือกไปยังวุฒิสภาโดยผู้ใด ได้รับการคัดเลือกจะต้องได้รับการความชอบเห็น จากวุฒิสภาด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของวุฒิสภาตามมาตรา 204 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย นะครับนี่ก็คือพูดง่ายๆว่าที่เราเอา มาพูดให้ฟังเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าช่างทองเนี่ยที่ได้ออกมา วิเคราะห์เกี่ยวกับคดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยพูดง่ายๆว่าคือเขาเคยเป็นอดีตนะครับเป็นอดีตตุลาการศาลปกครองมาก่อนนะครับแล้วก็ น่าจะเกษียณแล้วนะไม่แน่ใจนะน่าจะเกษียณแล้วนะครับแล้วก็ทีนี้เขาก็ได้มีการ เขาก็เปิดช่องทางมีการทำ YouTube ทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วเขาก็ ทางท่านเนี่ยก็ได้มีการออกมาพูดถึงเกี่ยวกับคดีบิ๊กโจ๊กนะครับว่าการที่ให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกจากราชการเนี่ย มันถูกต้องไหมนะครับในเนื้อหาตรงนั้นน่ะ ทุกคนก็คงจะทราบกันดีในจากสำนักข่าวต่างๆนะครับว่าที่ทาง ช่างทองเนี่ยได้ออกมาพูดเนี่ยว่าการให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการเนี่ยคือต้อง ต้องได้รับการเขาเรียกว่าต้อง พนักงานสอบสวนเนี่ยต้องมีคำสั่งจากพนักงานสอบสวนน่ะมาก่อนถึงจะให้ออกได้นะครับ แต่ทีนี้ตอนที่บิ๊กโจ๊กอ่ะให้โดนให้ออกจากราชการไปนะตอนนั้นน่ะ คือพูดง่ายๆว่ายังไม่ได้มี พนักงานสอบสวนหรือสอบวินัยหรือสอบสวนสอบอะไรอย่างเงี้ยคือยังไม่ได้มีมา แล้วก็คือเรียกกลับมาปุ๊บแล้วก็ให้เขาออกเลยอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าที่ว่าจะไม่แล้วเสร็จโดยเร็วอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่า ทางรักษาการผบ.ตร.ตอนนั้นน่ะคือทำถูกต้องหรือเปล่าอันนี้นะครับก็ต้องไปดูกันนะครับว่า มันผิดตรงไหนอะไรตรงไหนนะครับอันนี้คือมันย้อนไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับจากที่ผมไปฟังที่เขาออกมาพูดนะครับ เกี่ยวกับวิเคราะห์คดีนะครับคือมันเป็นจุดเริ่มต้นอ่ะพูดง่ายๆแต่ว่าตรงนี้ตรงนั้นนะครับก็มันก็เลยอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะบิ๊กโจ๊กอาจจะได้มีการแบบว่า ไปเห็นด้วยหรือเปล่าว่า ไปเห็นเนี่ย ทางอดีตตุลาการศาลปกครองเนี่ยออกมาทำคลิปทำอะไรเงี้ยเป็นเกี่ยวกับวิเคราะห์คดีก็เลยได้อาจจะไปเห็นด้วยหรือเปล่าว่าก็เลยมองว่าอ้าวทำไมมันตีความไม่เหมือนกันใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นอดีตศาลปกครองเหมือนกันออกมาแบบนี้ แล้วคนที่เขาตีความแล้วว่าครั้งก่อนนะที่ว่าการให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะชอบด้วยกฎหมายที่ว่าผบ.ตร.คือมีสิทธิ์ที่จะสามารถ ให้ออกจากราชการได้ ให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้อย่างเงี้ยอ้าวแล้วทำไมมันไปขัดกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นที่มาของว่าบิ๊กโจ๊กก็เลยไปร้อง ที่ศาลปกครองว่าตุลาการเนี่ย ทางตุลาการนี่มีความเอ็นเอียงนะครับไม่เป็นธรรมนะครับ ขัดต่อจริยธรรมในการ วินิจฉัยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับมันก็เลยกลายเป็นที่มาที่ไปเนี่ยตรงนี้นะครับอันนี้คือจากที่ผมฟังมานะถ้าเกิดผมฟังมาแล้วมันผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยด้วยนะผมก็พยายามที่หาข้อมูลมาอยากจะ ให้ คนที่เข้ามาชมเนี่ยว่ามันเป็นแบบนี้ใช่หรือไม่นะครับก็ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับเข้ามาแล้วมันคิดว่าเฮ้ยมันยังไม่ถูกต้องมันไม่ใช่นะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยเราก็ไม่ว่ากันนะครับเราก็ น้อมรับในคำ คอมเมนต์คำอะไรเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับก็ไม่ต้องมาแบบไอ้นี่กันเพราะว่า คือพูดง่ายๆว่าเราเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันดีๆนะครับเราแค่อยากจะเห็นว่าเนี่ยตรงเนี้ยมันถูกต้องไหมมันใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับก็ผมมองว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยตรงนี้มันสามารถเอาไปแย้งได้เลยนะใช่ไหมเขาก็ยังถ้าติดตามดูทางช่างทองโอภาสนะครับสิริวิทย์เนี่ยครับโทษนะครับสิริวิทย์นะครับพูดง่ายๆว่าคือท่านก็ยังมี มีออกมาเรื่อยๆนะกับปมเกี่ยวกับ ไล่ออกจากราชการหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็คือก็ลองเข้าไปติดตามท่านดูลองเข้าไปดูนะครับว่า ในคดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ย คือมันมากน้อยขนาดไหนมันไปลดสิทธิ์มันไป เขาเรียกว่าอะไรมันไปกระทบสิทธิ์ของทางเจ้าตัวของ บิ๊กโจ๊กหรือเปล่าในขณะนั้นที่ออกคำสั่งนะครับมันจะมีหลาย part นะครับแล้วก็เท่าที่ผมเห็นนะก็จะมีของทาง อาจารย์ปรเมศนะครับก็ได้มีการออกมาเป็น choice ๆเหมือนกันนะครับเป็นข้อๆเหมือนกันว่าผมบอกแล้วไงว่ามันไม่ถูกต้องตั้งแต่แรกแล้วเดี๋ยวผมจะมาตีความให้ฟังว่ามันเป็นยังไง เขาก็ ฝากให้เข้าไปติดตามนะครับว่าเดี๋ยวจะตีความให้ฟังว่าเนี่ยกรณีนี้มันเป็นยังไง1 2 3เป็นยังไงนะครับก็ลองทุกคนถ้าเกิดที่ติดตามเรื่องนี้ลองเข้าไป หาข้อมูลดูนะครับลองเข้าไปที่ทางอาจารย์ปรเมศหรือว่าติดตามที่ทาง ชั้งทองนะครับโอภาสศีริวิทย์นะครับเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องถามว่า มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเราโดยตรงนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่ากฎหมายบ้านเมืองหรือว่าความยุติธรรมอะไรเงี้ยครับเราก็ มีการ หาข้อมูลนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อจะเป็นความรู้นะครับว่าทุกวันนี้มันเป็นไปถึงไหนแล้วอะไรยังไงแล้วนะครับก็ถือว่ามันไม่ผิดหรอกครับถ้าเกิดเราจะ หาข้อมูลอะไรต่างๆนานานะครับก็ บิ๊กโจ๊กเนี่ยครับผมว่ามีลุ้นแน่นะครับมีลุ้นที่ได้กับตำรวจแน่นะครับถ้า มีหลักอ้างอิงนะครับคือพูดง่ายๆว่านี่เป็นถึงอดีตตุลาการศาลปกครองสูงสุดนะครับใช่ไหมครับที่มีการ ออกมาวิเคราะห์แล้วถ้าเกิด ท่านอื่นนะคิดเห็นไปต่างอย่างนี้แล้วสรุปว่ามันจะคนละฉบับกันหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้เนี่ยอันนี้มันก็เลยเป็นจุดที่ว่า สำคัญเลยนะครับก็ ฝากด้วยนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยไหมครับที่เวลาเราทำคลิปไปแล้วเสียงมันไม่ชัดนะครับแล้วก็มีเสียงรบกวนแทรกเข้ามานะครับนี่เลยครับ ไมค์ TNW A3 นะครับเป็นไมค์ไวเลสนะครับตัดเสียงรบกวนนะครับเป็นไมโครโฟนนะครับได้ทั้ง Android และ iOS นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับไปกันเลย นี่นะครับข้างในสวยงามมากนะครับนี่นะครับ ตัวนี้ก็จะมี เป็นหมุดติดนะครับเป็นแม่เหล็กหมุดติดนะครับแล้วตัวนี้เป็นตัวไมค์นะครับเสียบเข้ากับที่คอเสื้อนะครับนี่นะครับ แล้วตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเสียบเข้ากับ สมมุติเรามี Android หรือ iOS แล้วมันเสียบได้หมดเลยนะครับตัวนี้ นี่ตัวนี้เป็นตัวติดกระดุมตัวนะครับ คีบกับขอปกเสื้อนะครับแล้วก็ มีสาย ชาร์จมาให้ด้วยนี่สายชาร์จมาให้ด้วยนะแล้วก็มีตัวเป็นตัว กันเสียงรบกวนนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับเนี่ย นี่ เป็นไง นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะลองเอาตัวนี้นะครับ นี่เสียบเข้าไปกับโทรศัพท์อีกเครื่องนึงนะครับก็คือเป็นของ iOS นะครับเราดูฟังก์ชันในการทำงานนะครับพอเราเสียบมาเสร็จปุ๊บตัวนี้นะครับพอเสียบเสร็จแล้วเราก็กดเปิดเลย นี่ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะลองใส่หมุดกระดุม ก็ตัวนี้จะง่ายเลย นี่นะครับ มันจะเป็น แม่เหล็กอยู่เราก็เสียบไปเลยปุ๊บ นี่เดี๋ยวผมจะคีบให้ดูนะ นี่ดูเลยนะนี่ผมจะคีบให้ดูนะ แค่นี้ก็สามารถใช้ได้แล้วนะครับ เสียงมันก็จะเข้าไปอยู่ในตัวโทรศัพท์ตัวนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะลอง พูดแล้วก็ฟังดูนะครับว่าเสียงมันจะชัดแค่ไหนนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหลนี่ครับเสียงชัดไหมล่ะครับนี่ครับ ผมก็ได้เชื่อมต่อกับ ตัวสัญญาณนะครับไมค์ตัดเสียงรบกวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเวลาเราพูดเนี่ยเสียงมันจะชัดนะครับแล้วก็จะเข้า แบบฟังรู้เรื่องฟังง่ายนะครับเวลานะเราพูดจะไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาแทรกเลยนะครับและตัวนี้นะครับใช้ดีนะครับเพราะว่าสำหรับคนที่ต้องการที่จะตัดคลิป ตัดต่อคลิปนะครับทำคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้านะครับเสียงมันจะชัดนะครับมันจะทำให้มีความน่าสนใจนะครับตัวนี้นะครับ ราคาแค่200กว่าบาทนะครับไม่ถึง300ด้วยนะครับมีตัวนี้อยู่ไว้นะครับงบถูกนะครับ งบประหยัดนะครับช่วยเราได้ อีกเยอะเลยนะครับในการที่จะทำคลิปนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นของ TNW นะครับ A3 นะครับสามารถ กดสั่งซื้อตัวนี้ได้เลยนะครับงบประหยัดนะครับแต่คุณภาพ เกิน100นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ใครที่ชื่นชอบนะครับ ตัวนี้เข้าไปกดสั่งซื้อได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ด้านบนนะครับ ฝากด้วยนะครับ